สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมนะครับผม กลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พงจะพาไปทำคลิปนะครับซึ่งพงมีธุระไปทำภารกิจที่ศาลหลักเมืองนนทบุรีนะครับผม เดี๋ยวพงจะพาไปชมสกายวอล์กเนาะสกายวอล์กทางเชื่อม อ่าระหว่างรถไฟรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆครับ
ว้าว
ตอนนี้รถ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผม ก็ เปิดให้นั่งฟรีถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ฮะก็เริ่มต้นสกายวอล์กเนาะ ก็นี่ฮะ ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นด้านหลังของสถานีนะครับที่จะเชื่อมต่อไปยัง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนาะ อันนี้เป็นสถานีของศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับนี่ฮะ ก็เริ่มเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางก็ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรประมาณนั้นนะครับเนี่ยเดินไป สักระยะนะครับประมาณ สองร้อย เมตรก็ ก็ยังไม่มี อ่าต้องบอกว่าที่นี่ทั้งเป็นสกายวอล์กแล้วก็เป็นทางเลื่อนด้วยนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ผู้โดยสารเนาะ ครับผม เมื่อกี้ก็จะเป็นผู้โดยสารที่ว่า ตาบอดนะครับก็มีพี่รปภนะครับพาเดินจูงไปนะครับนี่ก็ถ้ามีทางเลื่อนนี่ครับทางหน้าก็จะเป็นทางเลื่อนเนาะเพื่อนๆถ้ามีทางเลื่อนเสริมเข้ามาก็จะสะดวกสบายกับผู้สูงอายุหรือว่า ผู้พิการนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆนี่ยังปิดอยู่นะครับ ทางเลื่อนก็จะมีอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเพื่อนๆเนี่ย ระยะทางเลื่อนก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเนาะก็จะมีอยู่สาม สามช่วงนะครับเพื่อนๆสามช่วง นี่ครับ นี่เป็นช่วงแรกนะครับช่วงแรก เนี่ยเป็นช่วงแรกสิ้นสุดช่วงแรกก็จะ เว้นระยะไว้ประมาณสัก น่าจะประมาณสิบเมตรนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีทางเลื่อนเป็นช่วงที่สองครับผม นี่ก็เป็นช่วงที่สองนะครับก็มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ก็ สะดวกสบายครับเพื่อนๆเป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อระหว่าง สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินของสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ นี่ฮะก็เป็นช่วงที่สองครับก็เว้นระยะห่างก็ประมาณสิบเมตร นี่ก็จะเป็นช่วงที่สามครับ
ว้าว
ยังยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆยังไม่เปิดครับ ก็คิดว่าเปิดแล้วก็จะ สะดวกสบายเนาะสำหรับผู้โดยสารที่จะเชื่อมต่อ ระหว่างรถไฟฟ้านะครับผม ข้างล่างทางขวามืออ่าโทษทีทางขวามือนู่นนะครับก็จะเป็น ศูนย์ราชการนนทบุรีครับ ข้างล่างก็จะเป็นถนนติวานนท์แล้วครับผม อ่าโทษทีครับเป็นถนนรัตนาธิเบศร์ครับเพื่อนๆครับนี่ฮะก็สิ้นสุดทางเลื่อน อ่าช่วงสุดท้ายนะครับช่วงที่สาม ก็จะเป็นทางเดินสกายวอล์กปกตินะครับเพื่อนๆ ข้างหน้านู่นก็จะเป็นอ่า สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินของศูนย์ราชการนนทบุรีครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็ เดิน เข้าไปซ้ายมือเนาะ ซ้ายมือตรงไปก็จะเป็น บริเวณซื้อตั๋วอ่าซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วของ อ่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับถ้าขวามือก็จะ ไปศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับวันนี้พงก็จะมาทำภารกิจเนาะมาไหว้ศาลหลักเมืองนนทบุรีครับผม อ่ะนี่ครับ ก็ทางออก บี หนึ่ง นะ ถ้าจะไปศูนย์ราชการนนทบุรีครับผม นี่ครับเพื่อนๆก็ถึงแล้วครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบ ไว้เพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ